สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจในรอบเย็นนะคะ วันนี้หนีฝนเข้ามาข้างในอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังเริ่มลงเม็ดนะคะ อ่ะ มาเลยมาเลย สวัสดีนะคะ ทักทายทุกทุกท่านที่นี่ที่ไหนนะคะ ที่นี่บริษัทอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดค่ะ หน้าอะไรหน้าฝนนะคะ ตอนนี้หนีฝนเข้ามาอยู่ในโชว์รูมนะคะเอ้ยในศูนย์บริการนะคะศูนย์บริการของเรา นี่ จะพามาชมรถหล่อๆคันนี้ค่ะ นี่สำหรับใครที่กำลังเดินทางอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างสภาพอากาศวันนี้ฝนตกไหม ที่นี่กำลังลงเม็ดแล้วนะคะ ฟ้ามืด เนาะแต่ว่าวันนี้อยู่เวรค่ะ เลิกงานหกโมงนะคะ ก็พามาชมรถก่อนนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ เข้ามาแล้ว อ่ะ ใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ใครว่างๆอยู่นะคะ เข้ามาเลยเข้ามาดูรถนะคะ สวัสดีแฟนเพจ อีซูซุตัวใหม่ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ ตอนนี้อยู่กับอ้อค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายบริษัทอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ วันนี้พามาชมรถหล่อๆเป็นสี่ประตูนะคะ รุ่นความสูงมาตรฐานหรือว่าตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงินค่ะ ราคารถจะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะคะ มีตกแต่งค่ะ มีตกแต่งตัวนี้ เป็นแม็กเป็นยางโหลดนะคะ ก็เลยพามาชมหล่อค่ะ คันนี้ถือว่าหล่อเลยทีเดียวนะคะ ดุมาก อาจจะ มีแสงไฟนะคะ อาจจะมืดๆนิดนึงไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าอยากจะบอกว่าคันนี้หล่อจริงๆนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ ทักทายกันเข้ามาได้ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะ บอกอ้อหน่อยนะคะ บรรยากาศไม่ดีเน็ตอาจจะไม่ดีก็ได้นะคะ ไม่แน่ใจ ภาพแตกไหมดีเลยหรือเปล่านะคะ เสียงชัดหรือเปล่า อ่า ใครเข้ามาแล้วทักทายนะคะ ทักทายกันวันนี้อ้อจะพามาชมรถหล่อๆอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นสี่ประตูหรือว่าแคปโฟนั่นเองนะคะ หนึ่งจุดเก้า ก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ค่ะ ส่วน แอล ดี เอ เนี่ยจะเป็นเกรดรถนะคะ จะมี S แอล ดี เอ แล้วก็ Z นะคะสำหรับรุ่นความสูงมาตรฐานหรือว่าตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ คันนี้เป็นเกรด แอล ดี เอ ค่ะ เป็นตัวกลางๆนะคะของรุ่นตัวเตี้ยนั่นเอง สีบอลราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัวนี้เป็นโครเมียมค่ะ นี่นะคะ โลโก้ Isuzu สีโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะ นี่นะคะ แอล ดี เอ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ นี่จัดทรงให้ด้วย คุณสราวุธนะคะ อ่าสราวุธบุญน้ำเพชร สวัสดีนะคะ สวยงาม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือ จัดให้จากโชว์รูมเลยนะคะ ตอนนี้ลูกค้าต้องการมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็เลยจัดให้ลูกค้า อ่า พี่คม สวัสดีค่ะ หล่อทุกคัน อ่า ขอบคุณนะคะ เข้ามาทักทายกัน ภาพชัดเสียงชัดใช่ไหมคะ อ่า พี่ยุทธ สวัสดีค่ะ พี่ยุทธเรืองแสงนะคะ เข้ามาคนแรกเลยนะคะ มาให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะ นี่มาดูออปชันนะคะในเกรด แอล ดี เอ เนี่ยตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตอนนี้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะอ่าแล้วก็มีไฟ daylight ให้อ่าน้องนุกก็มาสวัสดีค่ะพี่อ้อสวัสดีนะคะเป็นไงบ้างฝนตกไหมนะคะอ่าอยู่ที่อื่นเป็นยังไงบ้างนะคะฝนตกหรือเปล่าที่นี่ฟ้ามืดนะคะ เสร็จจากตรงนี้ก็ต้องรีบกลับบ้านแล้วนะคะแวะไหนไม่ได้เลยเนาะกลัวโควิดด้วยกลัวเปียกฝนด้วยนะคะอ่าทักทายทุกๆท่านนะคะเข้ามาแล้วมาชมรถหล่อๆกัน เนาะด้านล่างนะคะตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกตัวเกรด แอล ดี เอ เนี่ยไฟตัดหมอกจะมาแล้วนะคะติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะอันนี้เป็นไฟเลี้ยวมาคู่กันเลยนะคะมาคู่กันเลยตัวนี้จะอยู่ในแนวนอนถ้าเกิดเป็นตัวเตี้ยนะคะอาจจะอยู่ในแนวนอนแต่ถ้าเป็นตัวยกสูง Highlander จะอยู่ในแนวตั้งแบบนี้นะคะไฟจะเรียงกันแบบนี้คนละแบบกันนะคะจริงๆแล้วอ่ะตัวเตี้ยก็คือเขาเรียกความสูงมาตรฐานนะคะแต่ถ้าเป็นตัวยกสูงเขาจะเรียกเป็น Highlander เนาะอ่าแต่ว่าเราจะติดปากว่าตัวเตี้ยกับตัวสูงเพราะนั้นอ้อขอเรียกเป็นตัวเตี้ยก็ได้แล้วกันเนาะเป็นอ่าภาษาชาวบ้านแล้วกันนะคะเรียกง่ายๆไม่ตกครับร้อนมาก <laughs> สมุทรปราการฝนตกนะคะฟ้ามืดมาเลย น่าจะหนักอยู่คืนนี้นะคะ อ่าให้ดูด้านหน้านะคะคันนี้มีโหลดนะคะ คันนี้มีโหลดแต่ว่าจัดทรงนะคะก็ด้านหน้าก็จะกดลงสองนิ้วนะคะความสูงก็จะประมาณนี้ให้ลูกค้าดูนะคะ อ่ะให้ลูกค้าดูก่อน อ่ะมาดูด้านข้างนะคะด้านข้างตอนนี้เปลี่ยนแม็กค่ะ สวยงามนะคะ ลายยอดนิยมนะคะแม็กเวล ที อี ซี อี นะคะประมาณนี้ อยากให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ อ่าออฟลึกเท่าไหร่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะถ้าอยากได้เป็นแนวแต่งนะคะสายแต่งเนาะ อ่าสายแต่งซิ่งนะคะตัวน็อตนะคะตัวครอบตัว อ่าครอบเบรกนะคะตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะรวมถึงจุ๊บลมก็สามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่าตัวยางเป็นของนี่นะคะ Sport X ตัวซีรีส์ยางก็สามารถเลือกได้นะคะสองสี่ห้า สองห้าห้าเนาะ นี่สามารถเลือกได้ อันนี้เป็นเดิมๆนะคะเดิมๆจะเป็นขอบสิบ สิบหกนะคะตัวนี้เปลี่ยนเป็นสิบแปด นี่นะคะ ให้ดูทรงนะคะให้ดูทรง คันนี้โหลดอยู่ที่หน้าสองหลังสามนะคะ ให้ดูจัดทรงนะคะหน้าสองหลังสาม ชัดไหมคะมุมไกลๆชัดไหม นี่ ให้ดูทรงนะคะกดหน้าสองหลังสามหรือใครนะคะอยากจะได้สูงกว่านี้เป็นหน้าหนึ่งหลังสองก็ได้หรือจะเป็นอีกแบบนึงนะคะ ธรรมดาเลยไม่ต้องโหลดนะคะอ่าเปลี่ยนแม็กอย่างเดียวนะคะแต่ว่าช่วงล่างไม่ต้องทำก็ได้นะคะ อ่านี่ มาที่จุดต่อไปนะคะ ตัวมือจับ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เกรด แอล ดี เอ ถ้าเป็นรุ่น S ตัวต่ำลงเนี่ยจะเป็นสีดำ นี่นะคะ แอล ดี เอ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ด้วย แคปโฟตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ ถ้าเป็นเกรด S จะเป็นเป็นแบบสติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์ แต่ตัวนี้เป็นโครเมียมให้ นี่เลย ด้านหลังนะคะ อันนี้ซีรีส์ยางแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะ ออฟลึก ไม่ลึกยังไงนะคะ เลือกได้ อ่า หน้าแปดหลังเก้า เก้าจุดห้า สิบจุดห้า เลือกได้หมดนะคะ ล้นก็จะประมาณนี้ อันนี้ลูกค้าเลือกเองนะคะ อันนี้ด้านหน้าเนาะ อ่า อ่า ตัวฝั่งฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ ตัวนี้รองรับ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ นะคะ ได้หมดเลย เติมได้หมดเลยนะคะ น้ำมันดีเซล อืม อันนี้เป็นแม็กด้านหลังนะคะ สวยงามนะคะ สีนี้ก็สวยเหมือนกัน ชอบโทนสีนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็สวยไปอีกแบบ อ่า ด้านท้ายค่ะ คันนี้นะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ได้เอากันชนท้ายออกนะคะ กันชนท้ายตัวนี้ไม่ได้เอาออก นี่ อ่ะ อันนี้ปิดแฟลชนะคะ สีจะได้ชัดหน่อย นี่ ลูกค้าบางคนนะคะ อ่า อยากให้เอาตัวกันชนท้ายออก ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าตัวเป็นตัวเตี้ยนะคะ ถ้าตัวเตี้ยเนี่ย ตัวเนี้ยจะมีตัวปิดอยู่แล้วนะคะ มีแผ่นปิดอยู่แล้ว เราไม่ต้องทำเพิ่มนะคะ แต่ในรุ่นตัวยกสูงเนี่ยจะต้องทำเพิ่มนะคะ นี่เลย อันนี้ลูกค้าไม่ได้ออกนะคะ ออกก็ได้ไม่ออกก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะคะ แล้วแต่ความต้องการ อ่ะ มีข้อความเข้านะคะ ลูกค้าต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมีขัดขัดคล่องๆบ้างนะคะ อ่า มีลายเข้านะคะ ต้องขออภัยด้วย ถ้าเกิดติดขัด ด้านท้ายก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะคะ ไฟท้ายได้ แอล อี ดี แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับ แล้วก็จะมีกล้องหลัง แอล ดี เอ มีกล้องหลังมาให้แล้วนะคะ มีกล้องหลังมาให้แล้ว แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า ดี ดี ไอ นะคะ จะไม่มีคำว่า แอล ดี เอ ตรงนี้นะคะ นอกจากจะเป็นเกรด Z ขึ้นไป อ่ะ วิธีสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าไม่มีตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเกรด แอล ดี เอ แต่ถ้ามีก็จะบอกเลยนะคะ Z อ่ะ จะมีบอกเลย แล้วก็กันชนท้ายตัวนี้จะมีในรุ่น แอล ดี เอ แล้วก็เกรด Z เหมือนกัน ลูกค้าใส่กระบะไลเนอร์นะคะ สำหรับคันนี้เป็นของ ดี แม็ก อ่า ที่เราให้แถมลูกค้าจะเป็น ดี แม็ก นะคะ บางคันไม่ใส่นะคะ แต่งซิ่ง ตัวนี้ถ้าเราไม่ใส่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นส่วนลดได้นะคะ นี่ เปลี่ยนเป็นส่วนลดได้ ส่วนตัวฟิล์มนะคะ ฟิล์มตัวนี้เลือกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของลามิน่านะคะ ที่โชว์รูมจะมี หกสิบ กับ สี่สิบ ให้เลือกนะคะ ด้านในค่ะ ด้านในจะเป็นผ้านะคะ ผ้าสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าตรงนี้เป็นผ้า ตัวเบาะก็เป็นผ้าเช่นเดียวกันนะคะ อ่า ด้านในก็จะมืดนิดนึงนะเปิดแฟลชให้นะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ จะไม่ไม่ได้หุ้มหนังนะคะ จะเป็นตัวนี้ ธรรมดา แต่ว่าจะมีปุ่ม นี่นะคะ มาคู่กับจอ นะคะ ปุ่มควบคุมตัวฟังก์ชัน ตัวจอนะคะ รับสายวางสายมาคู่กัน ตัวนี้ก็มีให้นะคะ จอ เจ็ด นิ้วมีให้นะคะ ในรุ่นเกรด แอล ดี เอ ทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูงเลยนะคะ ส่วนตัวเกียร์จะเป็น หก เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลังค่ะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าสีดำ นี่เปิดแง้มให้ดูนะคะ อ่า เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำค่ะ แต่ว่าตัว เพดานนะคะ ตัวนี้หลังคาเนี่ยจะเป็นโทนสีเทา นี่นะคะ โทนสีเทา มีไฟอ่านแผนที่นะคะ มีที่เก็บแว่นค่ะ อ่า แล้วก็บังแดดนะคะ มีกระจกให้ทั้งสองฝั่งเลย ระบบความปลอดภัยก็มีให้นะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ บี เอ นะคะ แล้วก็เป็นแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ แล้วก็ระบบเบรกฉุกเฉิน แล้วก็ไฟไฟติดฉุกเฉินก็มีให้นะคะ ตอนนี้ นี่กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มีให้เช่นเดียวกัน คันนี้นะคะ สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด แอล ดี เอ นะคะ สีบรอนซ์เงินราคาอยู่ที่ เจ็ดแปดหก นะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาท แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวเนี่ย ก็จะถูกกว่า เจ็ดพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะแต่งหล่อแบบนี้ก็ได้ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรของอ้อนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ ค่ะ แล้วก็ อ่า ไลน์ ไอ ดี นะคะ เอ โอ อาร์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ สะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย หรือว่าจะเป็นแชทก็ได้นะคะ ทักแชท ทัก ทัก inbox เข้ามา เนาะ ยินดีตอบทุกคำถามเลย บางทีก็อาจจะไม่ได้มาไลฟ์นะคะ เพราะว่ามาเฉพาะวันเวนโชว์รูม แล้วก็วันที่มีงาน ทางศูนย์อีซูซุมีติดตั้งไหมครับ เผื่อกรณีอยากได้ไปติดตั้งในรุ่น S ครับ อ๋อ ตอนนี้ต้องสั่งอะไหล่ค่ะ สั่งที่ฝ่ายอะไหล่นะคะ ของแท้ของศูนย์มีค่ะ สั่งได้นะคะ อ่า ตัวกันชนท้ายสั่งได้ค่ะ เป็น เป็นอะไหล่แท้ของศูนย์นะคะ สามารถสั่งได้ อ่า สั่งได้ สั่งที่ศูนย์บริการเลยค่ะ ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ สั่งได้หมดเลย เช็คราคาก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะ สนใจนะคะ ที่ศูนย์ศูนย์บริการนะคะ เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หก สี่ หก หนึ่ง สี่ ถึง เก้า นะคะ โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ หรือว่าจองคิวเข้าศูนย์บริการนะคะ ก็มีหลายๆคันนะคะ ที่ส่งมอบถ้าอ้ออยู่เนี่ย อ้อเห็นอ้อมารีวิวให้รับชมนะคะ คันนี้เป็น เกรด แอล ดี เอ เนาะ นี่อีกคันนึงนะคะ ก็รอส่งมอบเหมือนกันนะคะ เป็นเกรด S นี่ค่ะ สีขาวนะคะ สี่ประตูเหมือนกัน ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทค่ะ คันนี้เป็นสีขาวนะคะ ถ้าเป็นสีบอลก็มีมีให้เหมือนกัน แต่ว่าก็เพิ่มอีก เจ็ดพัน นะคะ คันนี้ก็จะแต่ง อันนี้จะเป็นโทนสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ ลูกค้าแต่ละท่านเลือกไม่เหมือนกันนะคะ ความสูงก็ไม่เหมือนกันเนาะ จัดทรงไม่เหมือนกันนะคะ นี่แล้วแต่ลูกค้าชอบ แล้วแต่งบประมาณนะคะ แล้วแต่ใจเรา แล้วแต่ตามใจเจ้าของรถนะคะ เอาง่ายๆ รถเราแต่งตามใจนะคะ อันนี้ก็จัดให้เช่นเดียวกัน มาในแนวสายซิ่งเลยค่ะ ทั้งสองคันนะคะ นี่ ส่วนเกรด S เนี่ยจะไม่มีกันชนท้ายนะคะ ตอนนี้ไม่มีให้อยู่แล้ว ถ้าเป็นตัว แอล ดี เอ ถ้าถอดก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าถอดก็จะประมาณนี้เลย นี่มีตัวปิดให้นะคะ มีตัวปิดให้ แต่ว่าตัวจับนะคะ ตัวมือจับ นี่ เป็นสีดำนะคะ ทั้งหมดเลยทุกจุดเลยนะคะ เป็นสีดำ นี่ค่ะ ส่วนตัวล้อนะคะ ล้อเดิมตัวนี้จะเป็นขอบ สิบห้า นะคะ เป็นล้อกระทะ คนละแบบกันเนาะ เวลาเทิร์นขายนะคะ ราคาก็จะคนละแบบกัน เพิ่มเงินคนละอย่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นศึกษาเป็นเคสๆคันๆ เป็นรุ่นๆไปนะคะ สำหรับใครที่สนใจตัวไหน แคมเปญจะไม่เหมือนกันนะคะ เงินดาวค่างวดก็จะไม่เหมือนกัน ส่วนสีก็แตกต่างกัน เจ็ดพัน นะคะ คำนวณค่างวดออกมาแล้วก็ไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้ลูกค้ามาสอบถามนะคะ มีเงินดาวเท่าไหร่ จะผ่อนกี่ปีนะคะ ค่างวดเท่าไหร่เดี๋ยวอ้อคิดให้ เนาะ ตัวนี้ ใครสนใจก็ปรึกษาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจยังไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามเลยนะคะ อ่า work from home ก็ตอบได้นะคะ อินเทอร์เน็ตออนไลน์ ง่ายๆนะคะสำหรับใครที่สนใจโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทได้เลยนะคะ ง่ายสะดวกปลอดภัยนะคะ เงินจองเงินดาวโอนเข้าบัญชีบริษัทได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย นี่นะคะ เจอกันครั้งเดียวแค่วันออกรถค่ะ นี่ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัยด้วย ดูแล รถให้ทุกคันนะคะ ไม่มีปัญหาแน่นอน อ่าสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เอ โอ อาร์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อ่าวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วดูย้อนหลังหรือดูไลฟ์สดนะคะ ก็ ฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะ วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ